ก็เดี๋ยวพวกเราก็มาเปิดกันก่อนเลยนะคะ
ใจเย็นดิเราอะใจเย็นใจเย็น
ดีนะหน้าหน้าไม่เขียวตอนไม่ได้อะ
ทำไมต้องหน้าเขียวทำไมต้องหน้าเขียว เขาว่าเล่นเลยดีกว่า
เล่นเลยเป็นอะไรอ่ะ
ใจเย็น
ใจเย็น
center ต้องเปิดยังไง
เมลอนจูส ไม่ใช่อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ก็คืออยากจะเปิดอย่างเดียวเลยนะ
ก็บอกก็บอกให้เปิดโอเคเอาใหม่เอาใหม่
ใครอยากเปิด
เปิดได้ได้จะรู้
มาสิหนูมี มาเลย
เปิดนะ
มาสิหนูมีตั้งห้าหก
เปิดจะรู้
ช่วยด้วยอะไรอ่ะ อะไรกันอ่ะ
เปิดกันข้างหลังอะ
ไอ้ คนน้องตกเยี่ยมหนู เปีย
บางทีเราไม่ได้ทำอะไรนะ มันก็จะเดินมาแล้วก็
ใจเย็นดิเราอะใจเย็นใจเย็น